onprapastory
สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ เล็กก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถางต้นไม้นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นการเปลี่ยนกระถางครั้งแรกของเล็กเองก็ว่าได้นะคะ ทุกคนคือเราก็แอบกลัวอยู่นะว่ากลัวทำน้องต้นไม้ตายนะคะ ทุกคนแต่เราก็ได้ไปสืบเสาะไปดูวิธีการเปลี่ยนกระถางต้นไม้จากใน YouTube หลายๆ YouTube มาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ มั่นใจระดับหนึ่งเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะเปลี่ยนกระถางรอดหรือไม่รอดนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย และนี่ก็เป็นกระถางต้นไม้ที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นน้องส้มจี๊ดนะคะ นี่ทุกคนคือแบบมันมีแมลงมากินน่ะเห็นไหม คือแบบโหยสงสารมากเลยอะทำไงดีอะดูใน YouTube มานะทุกคนเขาบอกว่ามันจะมี ยาฆ่าแมลงที่แบบเป็นออร์แกนิกปลอดภัยต่อโลกนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะไปหาซื้อมาแล้วจะมาทำการรีวิวให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะจ๊ะส่วนต้นนี้ก็จะเป็นน้องชวนชมนะคะ ทุกคน เราแบบว่าไม่ค่อยเป็นสายมูเท่าไหร่นะคะ ทุกคนที่จะปลูกน้องส้มจี๊ดคู่กับน้องชวนชมนะคะ ไม่ค่อยมูนะคะ <laughs> และนี่ก็นะทุกคนเป็นกากมะพร้าวสับนะคะ ที่เราซื้อมานะเขาบอกว่าให้แช่น้ำไว้1คืนนะคะ นี่เล็กก็ทำการแช่ไว้แล้ว1คืนนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นดินนะคะ เป็นดินที่เราซื้อมา ดินผสมมูลไส้เดือนนะคะ ทุกคนก็คือเตรียมพร้อมแบบสดๆนะจ๊ะทุกคน และนี่ก็เป็นกระถางนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกคนจะมี2ขนาดนี้ก็จะไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะ นี่นะจ๊ะ รู้สึกตื่นเต้นจังเลยอ่ะไม่เคยเปลี่ยนอ่ะกลัวทำน้องตาย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า จะรอดหรือไม่นะจ๊ะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะ ด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปของเล็กด้วยนะทุกคนเราไปลุ้นกันว่าเราจะเปลี่ยนกระถางต้นไม้รอดหรือไม่รอดนะจ๊ะขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเราก็จะใช้ตัวกากมะพร้าวสับนะคะ ลงไปใต้กระถางก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็ตักดินลงไปในกระถางเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือครั้งแรกนะ <laughs> ตักดินที่เราซื้อมานะคะนี่ ลงไปในกระถางเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็ <laughs> เอาต้นชวนชมของเรานะคะ ออกจาก กระถางเก่านะคะ โดยการเอียงแบบนี้นะทุกคน จับต้นของเขาไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเขาออกมา แบบนี้นะทุกคน เราก็ เอาดินเก่าออกนะคะ ค่อยๆแคะเขาออกนะทุกคน จักแมนบอแมนเด้อสู <laughs> ใช่แหละ นี่ฉันไปศึกษามาใน YouTube นะทุกคน ไว้ใจได้ เอาออกไม่ต้องเอาออกหมดนะคะ ทุกคนก็ออกประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่น้องลงไปเลย นี่แบบนี้นะจ๊ะทุกคน อยู่รอดปลอดภัยนะจ๊ะ <laughs> แล้วเราก็ใส่ดินลงไปนะคะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายดูตอนเสร็จแล้วนะ นี่จ้าเราก็ใส่ดินลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะทุกคน ไม่ต้องให้แบบ ถึงต้นน้องอ่ะ เราจะโชว์ต้นน้อง เราก็ใส่แค่นิดเดียว เหี่ยเบิดแล้ว สู้ๆนะคะ เราทำได้ อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องเคยทำนะคะ ทุกคน ทำให้ได้นะคะ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ เราทำได้นะ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ นี่ปลอบใจตัวเอง นี่ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะจ๊ะ ค่อยๆปลอบประโลมน้องนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนกระถางน้องชวนชมของเรานะคะทุกคน คือแบบว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องจะรอดหรือไม่นะคะ ต่อไปจะเป็นกระถางที่2แล้วนะทุกคน คือเป็นน้องส้มจี๊ดของเรานะคะ ทุกคนเราจะมาเริ่มเปลี่ยนกระถางกันเลยนะจ๊ะ โดยการใส่เหมือนเดิมจ้า ใส่เป็นกากมะพร้าว หั่นสับที่เราแช่ไว้1คืนนะคะทุกคน ทำไมต้องแช่ไว้1คืนก็เพราะว่าเขาจะช่วยอบอุ้มน้ำนะคะ ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน เราก็ใส่ลงไปเลยจ้า ก็กะปริมาณเอานะทุกคน ดูปริมาณกระถางแล้วก็ต้นไม้ของเรานะคะทุกคน ว่าจะต้องใส่ปริมาณขนาดไหน อันนี้เล็กก็ กะเอา นะจ๊ะ ถุงหนึ่งคือได้เยอะมากเลยนะทุกคน เจ้าตัวกากมะพร้าวหั่นเนี่ย กากมะพร้าวสับ ถุงหนึ่ง20 บาทนะ เล็กไปซื้อมาได้เยอะมาก หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะ จับตรงโคนเขานะทุกคน ค่อยๆดึงน้องออกมานะคะ เราใช้นี่ค่ะมือดันตรงนี้ก็ได้นะทุกคนเนี่ย ดันตรงรูช่องรูข้างล่างเนี่ย ดันมันออกมานะคะ ฉันจะรอดไหมวันนี้ รอดดิ นี่ค่อยๆดันออกมานะคะ แบบนี้ ดันตรงกลางนะทุกคนรูแบบเนี้ย เนี่ย ดันปุ๊บน้องก็จะออกมาเลยจ้า นี่นะทุกคน เราก็ค่อยๆเอาดินเก่าออกก่อนนะคะ ไม่ต้องเอาออกเยอะนะทุกคน แต่ก็เอาออก นิดนึง แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยจ้า ในกระถางที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ใส่ดินเพิ่มไป หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางต้นไม้น้องเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนี่ ก็พาน้องออกมาตากแดดนะจ๊ะแบบนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ทำการรดน้ำให้กับน้องเลยนะคะทุกคน รดลงไปเลย แล้วก็ให้น้องตากแดดไว้อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะว่าน้องถูกกระแดดมากนะจ๊ะทุกคน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นในการเปลี่ยนกระถางต้นส้มจี๊ดกับชวนชมของเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า <laughs> ต่อไปจะมาเล็กจะคอยอัปเดตนะคะทุกคนว่าการเปลี่ยนของกระถางของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเปล่าน้องจะอยู่รอดหรือว่าไม่รอดกันแน่นะจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่าอยากเปลี่ยนกระถางต้นไม้แต่เปลี่ยนไม่เป็นนะจ๊ะ ลาไปแล้วค่ะในคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ